สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพี่บีจะมาเล่านิทานเรื่องลิงกับช้างให้เด็กๆฟังนะคะ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่งอันแสนกว้าง มีครอบครัวของลิงอาศัยอยู่ ในครอบครัวของลิงประกอบไปด้วย แม่ลิงใจดี พ่อลิงท่าทางดุดัน แต่มีความยุติธรรมสูง และมีลูกลิงสองตัว ตัวพี่ชื่อมีมี่ ลิงตัวผู้ เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดี โอบอ้อมอารี คอยช่วยเหลือแบ่งปันต่อเพื่อนสัตว์ด้วยกัน ส่วนคนน้อง ชื่อนีน่า เป็นตัวเมีย เป็นลิงที่มีนิสัยดื้อ คิดว่าตัวเองเป็นน้อง เลยเอาแต่ใจตัวเอง คอยให้แต่คนอื่นเอาใจ ไม่ช่วยเหลือใคร และมีนิสัยเกียจค้าน ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีนิสัยที่ไม่ดีเลย ครูพี่บีว่าเด็กๆไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง พ่อลิงกับแม่ลิงบอกให้ลูกลิงทั้งสอง เอากล้วยไปให้ปู่กับย่าที่อยู่แถบชายป่าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งลูกลิงทั้งสองก็ไปเป็นประจำอยู่แล้ว ก่อนไปแม่ลิงบอกลูกทั้งสองว่า นี่เจ้าทั้งสอง ระหว่างไปหาปู่กับย่าให้ดูแลกันดีๆนะ มีมี่ เจ้าเป็นพี่ดูแลน้องให้ดีๆล่ะ ส่วนนีน่า เจ้าเป็นน้อง เจ้าต้องคอยฟังที่พี่พูด เข้าใจไหม แล้วแม่ลิงก็กอดและหอมแก้มลูกทั้งสอง ด้วยความรักและเอ็นดู นีน่า ลิงผู้น้องพูดว่า แม่จ๋า แม่กอดพี่มากกว่าไม่ได้นะ นี่น้อยๆหน่อยนีน่า แค่กอดพี่มากกว่าก็ไม่ได้เลยเหรอ เจ้านีน่าเมื่อไหร่จะโตสักที แม่รักลูกเท่าๆกันนั่นแหละ เจ้าอย่าคิดมากสิ ก็ได้ ฉันไม่คิดมากก็ได้ มีมี่ ลิงผู้พี่หรือพูดขึ้นทันทีว่า งั้นเรารีบไปกันเถอะ กว่าจะถึงป่าแถบโน้นคงไปถึงค่ำพอดี เดี๋ยวก่อนลูกทั้งสอง เอานี่ติดตัวไปด้วย อะไรเหรอครับพ่อ มีมี่ นีน่า เอาผงเกลือติดตัวไปด้วยสิลูก เผื่อได้ใช้เวลาจำเป็น มีมี่รับผงเกลือที่พ่อยื่นให้ ส่วนนีน่ารีบพูดขึ้นว่า ฉันไม่เอาหรอกนะพ่อ เอาไปทำไม ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ก็แค่ผงเกลือ ไม่ถือให้เมื่อยหรอก งั้นก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันนะ เจ้าเด็กดื้อ งั้นก็รีบไปเถอะ ถ้าเจอฝูงสัตว์น้อยใหญ่ จงพูดดีๆ และเป็นมิตรกับสัตว์ทุกตัว พูดจาดีๆ โดยเฉพาะเจ้านีน่า รู้แล้วนะพ่อ ฉันกับพี่ไปกันได้หรือยัง ป่านนี้ปู่กับย่าคงรอพวกเราแล้วล่ะ น่าเบื่อจริงๆเลย รีบไปกันเถอะพี่มีมี่ แล้วทั้งสองก็ออกเดินทาง ระหว่างทางเจอสัตว์น้อยใหญ่ กระต่ายกำลังกินแครอทอย่างอร็ดอร่อย เอ่ยทักลิงน้อยทั้งสองตัว โอ้โห ลิงน้อยทั้งสองเป็นไงบ้าง แบกกล้วยสักเครือใหญ่เชียว จะไปไหนกันเหรอ ฉันกำลังจะไปหาปู่กับย่าที่ชายป่าฝั่งโน้นจ้ะ อ๋อ เหรอ ระวังด้วยนะ วันนี้ฉันได้ยินนกอินทรีแจ้งข่าวมาว่ามีช้างป่าจากไหนไม่รู้กำลังตกมัน ใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ มันไล่เหยียบกระทืบ สัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างตายกันเกลื่อนเลย จริงเหรอ จริงสิ พวกเจ้าทั้งสองจงระวังตัวเองให้ดีด้วยนะ ขอบคุณลุงกระต่ายมากจ้ะที่แจ้งข่าว โถเอ้ยพี่มีมี่ มันก็แค่ข่าว จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นีน่าเขาแจ้งข่าวมา มันก็ต้องมีมูลมั่งล่ะ จริงไม่จริงเราก็ต้องฟังไว้ก่อน พี่ว่าเราสองคนระวังตัวไว้หน่อยก็คงจะดี พี่ระวังไปคนเดียวเถอะ ฉันรีบไปแล้วนะ เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้ นีน่าพูดไปบ่นไป งั้นถ้าน้องเหนื่อยเราพักกันก่อนดีไหม เราก็เดินทางมาตั้งไกลแล้ว เลยป่าด้านหน้าก็คงจะถึง พี่ว่าดื่มน้ำก่อนนั่งพักก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยไปต่อ ได้สิพี่มิมี่ ฉันเห็นด้วย แล้วลูกลิงทั้งสองนั่งดื่มน้ำ เมื่อดื่มน้ำเสร็จ ด้วยความเหนื่อยล้า ลิงผู้น้องนีน่าก็ล้มตัวลงนอนหลับตาแล้วเผลอหลับไป นีน่าอย่าเพิ่งหลับนะ เราต้องเดินทางต่อ แต่ก็ไร้เสียงตอบรับจากนีน่าลิงผู้น้อง มีมี่ได้แต่ส่ายหัว วันนี้สงสัยคงถึงบ้านปู่กับย่าค่ำแน่ๆ นีน่านะนีน่า มีมี่ได้แต่จำใจคอยนั่งเฝ้าน้องไม่ห่าง เวลานีน่านอนเนี่ยช่างดีจริงๆ ไม่ดวกหู แต่ก็เงียบพิลึก ทันใดนั้นเหมือนในป่ามีเสียงฝีเท้าของสัตว์กำลังวิ่งแข่งขันวิ่งมาทางลูกลิงทั้งสองอยู่ เสียงดังกึกก้องไปหมด นีน่ารีบตื่นเร็วนีน่า นีน่างัวเงียตื่นทันที พี่มิมี่ฉันขอหลับอีกแป๊บได้ไหม ได้ไงล่ะน้องนีน่ารีบตื่นเถอะ ทันใดนั้นเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างวิ่งผ่านหน้าลูกลิงทั้งสองด้วยความรีบร้อน เหมือนกำลังวิ่งหนีตายกันอยู่ พวกพี่สัตว์ทั้งหลายวิ่งหนีอะไรกัน ทำไมทุกคนถึงได้วิ่งไม่คิดชีวิตแบบนี้กันนะ เดี๋ยวก่อนจ้ะพี่ไก่ป่า พวกพี่หนีอะไรกันจ๊ะ อย่าเพิ่งถาม รีบวิ่งกันเร็ว หนีอะไรกันพี่ ฉันไม่มีเวลามาอธิบายตอนนี้หรอกนะ ว่าแล้วไก่ป่าก็วิ่งหนีไป อ้าว พี่หมาป่า เดี๋ยวก่อน พี่หนีอะไรกัน รีบไปกันเถอะ พวกเจ้าหยุดทำไม รีบไปเร็ว ช้างป่าตกมัน มันจะกระทืบเอา สัตว์ป่าตายหลายตัวแล้ว รีบหนีเร็ว ทันใดนั้น ช้างป่าตกมัน มันก็มาหยุดอยู่ที่หน้าของลูกลิงทั้งสองพอดี พี่มีมี่ นี่น่ากลัว ช้างตัวนี้น่ากลัวจริงๆ ไหนสัตว์ป่าทุกตัวมาเป็นที่ระบายอารมณ์ให้ข้าสิ ข้าจะเหยียบให้ตายทุกตัวเลย ไอ้ลิงน้อยนี่ พวกเจ้าไม่กลัวข้าเหรอ ได้ ข้าจะกระทืบพวกเจ้าให้จมดินเลย ระหว่างที่ช้างกำลังยกเท้าขึ้น มีมี่ก็คว้าผงเกลือที่กำแน่นอยู่ในกำมือ เขวี้ยงใส่ตาของช้างป่าทันที ช้างป่าตกมันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดที่ดวงตามันรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าอีกด้านทันที นีน่า น้องปลอดภัยแล้ว พี่มีมี่ พี่เก่งจังเลย ผงเกลือของพ่อช่วยพวกเราได้จริงๆด้วย พ่อนี่เก่งจริงๆเลย นีน่าเห็นหรือยัง ถ้าน้องไม่เชื่อพ่อกับพี่ น้องอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ต่อไปนีน่าจะเชื่อพ่อกับพี่มีมี่จ้ะ นีน่าจะไม่ดื้ออีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีสติในเวลาที่คับขัน เวลามีภัยเกิดขึ้นกับตัว ต้องหาทางป้องกันภัยให้กับตัวเองหรือคนรอบข้าง เหมือนกับมีมี่ไงคะ จบแล้วนะคะเด็กๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามให้ครูพี่บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ